สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ตื่นมาพร้อมกับสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ อะไรไปดูกันเลย หิมะนั่นเองนะครับ ตกมาชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วนะครับ บรรยากาศลบสามนะฮะวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดของผม ผมจะเดินไปที่โพสต์นะครับผม ไปเช็คของ ว่ามีของอะไรมาหรือเปล่า ลมแรงเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนรองเท้ากันเรียบร้อย โอเคแต่ก็ถือว่ายังไม่เย็นอะไร แต่ก็เริ่มเย็นมือนะครับ เพราะว่ามือข้างหนึ่งผมถือกล้องไม่ได้ใส่ ถุงมือ ให้ดูบรรยากาศ เราติดรองเท้าไป นะครับ ขอแป๊บหนึ่งนะฮะ มือสั่นเย็น ปิดจอครับ โอ้ ไขไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ ไปไม่มีเลย เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตสักครู่นะฮะ เราก็ใครดูแล้วไม่มีนะครับวันนี้ กลับบ้านกันดีกว่า แล้วเราเดินทางธรรมดาเลยว่า ก็เดี๋ยวผมอีกสักวันสองวันผมต้องเอารถสโนว์มา ที่เคยลงคลิปไปว่าโกยหิมะนะครับ ต้องเอารถโกยหิมะมา ที่ร้านละ เพราะว่าเริ่มจะ ดันกันไม่ไหว ถ้ามันเยอะก็ต้องใช้รถนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ดันได้ครับแต่มันจะเหนื่อยหน่อย ก็คือกองใหญ่ๆมันก็จะเหนียวบางที อาจจะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูตรง บึงน้ำที่ผมเคยไปนะครับ ไหนๆก็มัดเชือกรองเท้าแล้วไงก็เลย <laughs> ปกติจะไม่มัดเชือกรองเท้าเดินไปร้านเลยสวม สำหรับ ใครที่อยากมาต่างประเทศนะครับผมก็ช่วงนี้น่าจะเดินทางได้เพราะว่าโควิดไม่ระบาดแล้วตอนผมมาก็ เอ่อ รู้สึกว่าช่วงนั้นกำลังระบาดพอดี มาถึง เดนมาร์กก็ต้องกักตัวแล้วก็ยื่นใบตรวจกักตัวสองวันนะครับแล้วก็ยื่นใบตรวจ แล้วเราก็ต้องตรวจทุกครั้งที่ไปสนามบิน ผมแหย่จมูกประมาณ ห้าครั้งได้กว่าจะได้มาที่นี่ นะครับแล้วก็ มาถึงที่นี่ก็ ต้องมาแหย่อีก สองรอบ เท่ากับประมาณเจ็ดรอบ <laughs> กว่าจะได้ใช้ชีวิตนะครับ แต่ว่ามาที่นี่ก็ต้องกักตัวไปอีกประมาณเจ็ดวันตอนนั้น แต่ช่วงนี้ก็ไม่ต้องละ คือบินมาก็สามารถใช้ชีวิตทำงานได้เลย ไม่ต้องกักตัว นะครับ เอ่อเพราะว่าน้องล่าสุดที่มาก็ ไม่ได้กักตัวนะครับก็มาปุ๊บก็อีกวันหนึ่งก็เริ่มงานเลย นะฮะ เอกสารก็จะน้อยกว่าตอนที่ผมมาเยอะ แล้วก็ คือคือการเดินทางมันจะมีเสียค่า ค่าตรวจ ซี พี อาร์ เนี่ยมันจะเยอะมากมันจะแพงมากนะครับ เพราะว่าเรามันจะเป็นค่าเงินของที่นี่ไม่ใช่ค่าเงินของบ้านเรานะ ซึ่งมันถ้าคำนวณแล้วมันก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ได้ ต่อหนึ่งครั้งที่ว่าเราจะยื่นเรื่องบิน แล้วมันมีเวลาจำกัดครับ สมมุติว่าหนึ่งใบเราสามารถ ใช้ได้ประมาณสิบสองชั่วโมงหรืออะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นผม ไปตรวจวันหนึ่ง ตรวจช่วงประมาณ ห้าโมงได้ ผมต้องไปเอาตอนตีสี่เพื่อไปยื่น ไปยื่นกับทางสนามบินแล้วก็ ยื่นตั๋วบินนะครับผมแล้วก็เช็คอิน เพื่อจะมาที่นี่ประมาณนั้น ใบมันแป๊บเดียวอยู่ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมใกล้ใกล้จะถึงแล้ว แล้วก็ใครอยากรู้เรื่องค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของที่นี่นะครับ ก็เหมือนบ้านเราเลยครับแต่ว่ามันเป็นค่าเงินของที่นี่ซึ่งคำนวณแล้วมันอยู่ได้ มันอยู่ได้ แต่ที่เราจะเสียเยอะๆคือ ค่าค่าภาษี ภาษีเราจะเสีย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของเงินที่ได้ สมมุติเราได้ หนึ่งหมื่น เราจะเสียไปแล้ว สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย คนก็ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับประมาณนั้น สองหมื่น กว่าได้นะที่เราจะเสียเสียแน่ๆ แต่ส่วนเรื่องค่าที่พักค่าอาหารนั่นหักอีก หักอีกต่างหาก ก็แล้วแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันแล้วแต่กันไป นะครับส่วนค่าครองชีพ ผมก็เสียก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะถ้า แบบว่าค่ากินค่าใช้ครับเพราะส่วนมากของที่อยากได้เราก็มี อ่ะโอเคถึงบึงแล้วครับผมเดี๋ยว ผมให้ดู นี่เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะลองจับไปดูนะ หิมะ น่าจะชัดอยู่นะ เพราะผมใส่ถุงมือดำพอดี เนี่ยประมาณนี้ เป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งบ้านเรา นะฮะ ก็ตอนที่ว่ามันเป็นน้ำ เนี่ยฮะมันกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถลงไปเหยียบได้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะแข็งมันอาจจะทะลุลงไปได้ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็คือโรงหนัง โรงหนังกับร้านอาหารนะครับผมที่เป็นสามเหลี่ยมนี่ ส่วนสีฟ้าผมไม่แน่ใจ เมื่อกี้วิดีโอตัดไปพอดีว่าโทรศัพท์ผมความจำเต็มนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีกไหม นะครับ ส่วน บึงน้ำน่าจะมีพอมีรูปเก่าอยู่เดี๋ยวถ้ามีหาเจอแล้วเดี๋ยวจะแนบไปให้ นะครับ เนี่ยฮะผมว่ากำลังเดินกลับ ตรงนี้จะมีเป็ดแต่ก็ไม่รู้เป็ดมาไงนะ เออ เสียงคนก็หัวเราะกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เช็ดแว่นเลยรีบเดินออกมาก่อนเพราะว่า ถ้าไม่ได้ออกมาเดี๋ยวจะขี้เกียจนะครับ ช่วงนี้ก็ เออขยันถ่ายหน่อย นะฮะ นะฮะ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้เลย เงียบๆสบายๆแต่ตอนนี้ผมเริ่มหนาวแล้ว เพราะว่ามือข้างนี้ผมใส่ถุงมือ แต่อีกมือหนึ่งไม่ได้ใส่นะครับ มือที่ถือกล้อง เพราะว่าถุงมือที่ผมซื้อมันสัมผัสโทรศัพท์ไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากมาผมมองว่ามันก็ดีนะฮะ ที่เราอยากลองอะไรใหม่ๆ แต่ว่าข้อเสียคือว่าคนไทยเราอะไม่ชินกับอากาศหนาวครับ ก็จะเสียค่าเสื้อผ้าเยอะมาก เยอะ ซึ่งมันแพงมาก นี่ผมเพิ่งไปซื้อมาเห็นเสื้อตัวนี้ เนี่ย เสื้อตัวนี้แล้วก็กางเกงนะครับ ผมหมดไป สองพัน กว่าโคนได้ ซึ่งมันตีเป็นเงินไทยประมาณหมื่นหนึ่งครับ หมื่นหนึ่งนี่ก็เยอะนะ เยอะนะสำหรับเสื้อผ้า ถ้า ถ้าในมุมมองผมนะ แต่ว่าผมมาคิดว่าแบบผมอยู่ที่นี่มาปีกว่าแล้ว แล้วถ้ามันจะซื้ออีกสักชุดมันก็ไม่เป็นไรไง เพราะว่าชุดนั้นมันก็ปีนึงอะ ใส่แม่งอยู่ชุดเดียวอะ ปีนึงก็คือว่ามันควรจะมีไว้สำรองบ้าง เผื่อว่ามันขาด เผื่อว่ามันอะไรบ้างไง แต่ว่ามันก็ทนครับ เพราะเสื้อผ้าพวกนี้เราไม่ได้ซักอยู่แล้ว มันซักไม่ได้ครับ ถ้าเราซักโดยปั่นเครื่องอะ ยังไงก็พังแน่นอน เดินไปเดินมาเดิน <laughs> เดินพูดก็เหนื่อยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ยังไม่หนาวมากผมเลยไม่ได้ใส่หมวกมานะ เพราะว่าถ้าหนาวมากเราต้องใส่หมวกให้มันปิดหูอ่ะ เพราะมันเย็นมันจะปวดหูมันหมดเลย แต่ผมส่วนมากผมจะเจ็บตรงไอ้ต้มหูเนี่ย มันจะเจ็บตรงปลายหูตรงที่มันบางๆมันเจ็บมากสำหรับคนที่จะมาเตรียมตัวยังไงอ่ะ ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยครับ ตอนนี้ก็ขอแค่วีซ่า แล้วก็ใบ work permit ของประเทศปลายทางที่เราจะไป สมมติเราจะไปอเมริกาแล้วก็มี work permit จากที่ทำงานของเรา ยืนยันว่าเราทำงานจริงอะไรเงี้ย ก็แค่นั้นก็จบละ แล้วก็อาจจะต้องหาบ้านอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้มีญาติอะไรเงี้ย ถ้าเรามีบ้านก็โอเค แต่ว่ามันจะเสียค่าบ้านอะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างแพงอะ ถ้าคำนวณเป็นเงินไทยอะครับ โอเคผมข้ามไม่ใช่ทางม้าลายนะ เดินข้ามเลยรีบ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็ เขาจะใครกระเถิบขยายโรงพยาบาลมาหรือว่าเป็นห้างก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาระเบิดหลุมใหญ่มาก อันนี้ก็ร้านเสื้อผ้าอีกร้านหนึ่ง นะครับผม กล้องรอบนี้ผมไม่ได้ปรับเป็น โฟร์ เค นะ เนื่องจาก ความจำผมมันเริ่มจะเต็มนะครับ ก็เลยได้แค่ เอ่อ เอช ดี สามสิบ frame rate ได้แค่นั้นนะ ภาพมันก็จะแบบ ช้าๆหน่อย ไม่ได้เร็วเหมือนทุกคลิป ในร้านไม่รู้ข้างในทำงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ น้องใหม่สองคน วันนี้ผมหยุดนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็มาถึงบ้านเรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกด้านหนึ่งก่อน ก่อนที่จะไป นะครับ นี่ฮะ เราจะมองผ่านกระจกในบ้านเราก็จะเห็นอย่างนี้เลย นี่ตรงนั้นยังไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะ เริ่มน้ำขุ่นๆแล้ว นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ส่วนใครมีเรื่องอะไรจะให้ ถ่ายก็ พิมพ์มาไว้ได้เลย ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย